และวันนี้พวกเรา Jek Leaw ก็พามาเคี้ยวความอร่อยกันที่ประชานิเวศสามกันอีกแล้วนะครับซอยสามสิบเอ็ดนะครับมาบ่อยๆ โดยที่วันนี้นะครับเรามากินอาหารตามสั่งนะครับกับร้านอาหารที่มีชื่อว่าเจ๊นิตอาหารจานด่วน ซึ่งร้านนี้นะครับเป็นร้านที่แบบโอ้โหมีคนกินทั้งเช้าและตอนกลางคืนแบบเยอะมากๆเลยนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าและปิดสี่ทุ่มเรียกว่าโอ้โหอิ่มทั้งกลางวันยันกลางคืนเลยนะฮะและราคาก็ไม่แรงด้วยราคาเริ่มต้นอยู่แค่สี่สิบห้าบาทเองอาหารที่เราสั่งมาวันนี้ครับผัดพริกแกงหมูกรอบราดข้าวไข่ดาวที่บอกเลยว่าโอ้โหพริกแกงรสชาติดีมากๆรสชาติเข้มข้นแซ่บไม่เผ็ดไม่หวานจนเกินไปทุกอย่างลงตัวกำลังดีเลยและตัวข้าวที่เขาให้มาเป็นข้าวอย่างดีข้าวแบบเรียงเม็ดสวยเลยและหมูกรอบที่บอกเลยว่าโอ้โหอร่อยพอคลุกกับพริกแกงแบบ ทั้งมันทั้งเคี้ยวกรุบกรอบอร่อยเลยแล้วก็เจาะไข่แดงนะเยิ้มๆนะผสมคลุกเคล้าเข้ากันแล้วตักเข้าปากนะโอ้โหอร่อยสุดๆไปเลยโคตรเข้ากันเด็ด และอีกเมนูนึงนะครับก็คือผัดไทยกุ้งสดนะฮะที่แบบว่าโอ้โหบอกเลยว่าถูกใจเมีย Jek Leaw มากๆเลยครับกับตัวเส้นที่แบบ หนาๆหนึบๆเคี้ยวไปแล้วหนึบหนับหนึบหนับแล้วก็ความแบบ หวานหวานเปรี้ยวๆแล้วมีหอมซอยผสมเข้าไปนะบอกเลยว่าอร่อยสุดๆไปเลย
อ๋ออ๋องั้นงั้นเดี๋ยว
อืม โดนและอีกเมนูนะครับก็คือต้มยำรวมมิตรน้ำข้นที่มาแบบชามโตๆนะเครื่องเลยนะโกยและโกยอีกนะเครื่องแบบโอ้โหเพียบเลยนะครับและน้ำซุปของต้มยำนะบอกเลยว่าแซ่บนะเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดีเลยและอีกเมนูนะครับข้าวผัดกุ้งที่แบบว่าข้าวผัดอะเม็ดสวยเรียงตัวมากๆกลิ่นหอมกระทะไหม้กำลังดีไม่แฉะเลยนะข้าวแห้งๆแบบโอ้โหหอมเลยพอตักเข้าปากปุ๊บโอ้โหแซ่บอร่อยนะบีบมะนาวกับพริกน้ำปลาไปนิดนึงนะกินแล้วนะโอ้โหโคตรอร่อย ดีแซ่บแซ่บถ้าอยากรู้เป็นไงจริงอย่างที่ Jek Leaw โม้จนโอเวอร์ไหมก็ตามมาดูกันดีกว่าตามกันไปเลยดีกว่าไป โย่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออพวกเรา Jek Leaw มากันแล้วเย้ วันนี้เราไปไหนกันดี
ไปไหนอ่ะไปไม่รู้จะไปกินไหนก็ไปประชานิเวศกันแล้วกันนะ
เออประชานิเวศสามอีกแล้ว
เพื่อนบอกว่าโอ้ยพวกมึงนี่วนเวียนอยู่แถวนี้อีกแล้ว
ทำไมอ่ะกูชอบอ่ะแถวนี้ของอร่อยเยอะ
ก็บอกแล้วไงว่าเพื่อนๆแนะนำร้านกันมาได้เลยนะ
เอ่อถ้าพวกมึงไม่แนะนำกูจะไปประชานิเวศสามอีก <laughs> ตอนนี้เราก็ถอดใจจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดเอ้ยถอดใจจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วนะเอ่อ
เป็ดเป็ด เป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดหาอะไรเรามึง
ก๋วยเตี๋ยวเปียด <laughs> พูดเพียดไม่ได้เหรอฮะเราถอดใจจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปแล้วนะเราเปลี่ยนใจแล้ววันนี้เราไปกินตามสั่งกันดีกว่าไม่ต้องสวดบทไอ้นี่นะ
เอ่อ พุทโธธรรมโมสังโฆนะ
ไม่ต้องพูดโทธรรมสังโฆนะท่องทีไรไม่ได้แดกทุกทีเลย อ่าตอนนี้เราก็อยู่เส้นข้างในเมืองทองนะครับกำลังออกสู่ถนนแจ้งวัฒนะนะฮะ เนี่ยออกปากทางแจ้งวัฒนะแล้ว โอ้ออกมาแล้วออกมาแจ้งวัฒนะแล้วรถเพียบเลยเว้ย
ขับเส้นแจ้งวัฒนะ
อืม
ระวังหลุมนิดนึง
เออหลุม
สำหรับสายแว้นนะจ๊ะ
หลุมเยอะกว่าไอ้นี่ไงเยอะกว่าตรงประชาชื่นอีกอะ
ตั้งแต่รถน้องนมเย็นมาเนี่ย
อืม
ถนนโอ้โห
รอย
สอตอมาก
รอยแผลจากสงครามการสร้างรถไฟฟ้าไงฮะ
เออ
สร้างรถไฟฟ้าทีโอ้ถนนนี่หลุมเพียบเลย
ผู้หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรนั่งมาย่านนี้
<laughs> ยังไม่ท้องก็ท้องเลยอ่ะส่วนที่ท้องแล้วก็แท้งเฉยอ่ะ
นี่กี่โมงกันเนี่ย
สิบโมงสิบเจ็ดนาที
โอ้วันนี้เราออกไวเนาะ
ใช่เอาตื่นเช้าตื่นเช้าแปดแปดโมง
นกที่ตื่นตอนเช้าคือนกที่กำลังหิว
เอ่อ อะไรนะขออีกทีดิ
นกที่ตื่นตอนเช้าคือนกที่กำลังหิว
กำลังอะไร
หิว
นกที่ตื่นตอนเช้าก็ได้แดกหนอนก่อนเว้ย
อ๋อ
เออแต่ถ้าหนอนที่ตื่นเช้าอ่ะก็โดนนกแดก <laughs> ต้องรู้ตัวเองดีๆเว้ยเราเป็นนกหรือเราเป็นหนอน
<laughs> อ่าเราเป็นหนอน
เออ เป็นหนอนก็โดนแดกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตื่นเช้านี่ไม่ใช่ว่าขยันหรืออะไรนะข้างบ้านแม่งเคาะเฮียไม่รู้แต่เช้าเลยฮะ
เออ
ปงเปงปงเปงปงเปง
เขาอาจจะมีน้ำใจอยากให้ตื่นไวๆมาสูดอากาศ
โอ้โหสึ
พี เอ็ม สองจุดห้า เร็วๆ
เสือกกูจะนอน
<laughs>
<laughs> แม่งนั่งตัดคลิปถึงตีสองกว่าไอ้เฮียหกโมงแม่งเคาะแล้วเป้ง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 
เขาก็บอกว่าตื่นเช้าชาวไทยอย่ามัวหลับเลยลุ่มลง
กูเป็นเจ๊กเว้ยไม่ต้องตื่นเป็นเจ๊กไม่ต้องตื่นเช้าตื่นไฟเอา <laughs> แล้วกูจะเอาคืนมั่งนี่ตื่นตีสามมาดอดลูกบาสหน้าบ้าน <laughs> อ่าเมื่อกี้เราก็กลับรถมาแล้วนะครับแยกวัฒนะแล้วก็กำลังจะเลี้ยวเข้าสู่เส้นคลองประปานี่เลี้ยวนี่เลยเลี้ยวซ้าย
เออ
คลองประปามุ่งหน้าสู่ถนนประชาชื่น
นี่ก็ภาพที่คุ้นเคยเห็นกันอยู่หลายคลิป
ถนนเส้นหลัก <laughs> จะไปอะไรนะประชาชื่นเตาปูนเยาวราชก็ต้องผ่านเส้นนี้ก่อน <laughs>
ถนนเส้นหลัก ต้องผ่านเส้นนี้
ไปเส้นนี้บ่อยนี่ไม่ใช่อะไรนะกูกูรู้จักถนนแค่เส้นนี้เส้นเดียว
ใช่ เวลาไปไหนไม่ถูกกูก็มาเส้นนี้ก่อนแหละเดี๋ยวให้แม่งคำนวณทางให้
เออ ใช่เตรียมเลี้ยวขวาเข้าสู
อ๋อ่โอ้ยเอา
ซอยสามัคคี
เราไม่จอดล้มลงวะไม่จอดใต้สะพานเมื่อกี้นี้
ลืม
เยี่ยม
เห็นไฟเขียวอยู่ไงนึกว่าไปได้แล้ว
เขียวคนละฟากกันไฟ
รับรังสี ยู วี บ้าง อ่าไป
Let's go
เลี้ยวขวาเข้าสามัคคี อาทิตย์หน้าเลือกตั้งกันดีกว่า
ใช่
แต่คุยเรื่องการเมืองกันอีกไหม
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
<laughs> ตั้งแต่คุยเรื่องการเมืองนี่ยอดวิวไม่ค่อยดีเลยนะ
นั่นนะเด
แต่เราไม่ได้คุยจริงจังนะเราคุยปัญญาอ่อน
เออ
เพิ่งเคยเห็นว่ามาเมื่อกี้
ไม่ได้มอง
ราดหน้ายกนิ้วอ่ะ
อ๋อ
ป้ายเป็นรูปนิ้วอ่ะนิ้วที่แบบนิ้วเปื่อยวะ
นิ้วไหนวะ นิ้วไหน
นิ้วโป้งดิ
อ๋อเหรอ
นิ้วกลางไง
ไม่มันก็มีหลายนิ้วไหมมึงนิ้วก้อยอย่างเงี้ย
เออ ไอ้ห่าเปิดร้านราดหน้าราดหน้ายกนิ้วมึงให้เขาทำโลโก้นิ้วกลางไง
ก็ดีนะสะดุดตาดี
ยังไม่ทันแดกเลยโดนด่าก่อนแล้ว โดนร้านด่าก่อนแล้วชูนิ้วกลาง
ร้านบอกว่าไอ้สัตว์พวกมึงไม่ต้องมาเลย
อืมอ่ะเตรียมข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ประชานิเวศสามเลี้ยวแล้วไปเอื้อ อ่ะผ่านโครงการตลาดประชานิเวศสามแล้ว เห็นเขาว่าแถวนี้เช้าๆก็มีตลาดนัดเหมือนนะวันหยุดอ่ะ
อ๋อมีตลาดนัดตรงนู้นไงตรงสวนสาธารณะ
เออ ตื่นไม่ ตื่นไม่เคยทันดูในร้านไหนวะกูจำไม่ได้ <laughs> ตามสั่งอ่ะ
กูรู้แต่ว่าอยู่ฝั่งเนี้ย
เออนั่นแหละ
เปิดไหมเปิดไหมเปิดไหมตุ้ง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 
เปิดปะ
เปิดปะวะ
ถึงยังดีกว่า เปิดเปิดเปิดใช่ใช่
ใช่ปะ นี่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 ได้กินแล้ว
นี่ไงตามสั่งร้านนี้เออเปิดเปิดเปิด อ้าย อ้ายถึงแล้ว
เร็ว
เนี่ยร้านเจ๊นิตจานด่วนนะ อ่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วครับเจ๊นิตจานด่วนนะเป็นร้านตามสั่งที่อยู่แถวประชานิเวศเลยซอยอะไรเดี๋ยวกูไปดูป้ายทีหนึ่งยังไม่ดูป้าย
ใช่
<laughs> แจกอะไรดีวะเดี๋ยวนะหากระดาษหากระดาษปากกาก่อน
กรีดเลือดกัดนิ้ว
มึงดูหนังจีนมากไปแล้ว
เอ้า
อุ้ยมีข้าวผัดปลาอินทรีด้วยว่ะมีข้าวผัดกุนเชียงข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมึกหมูกรอบ หยิบหยิบปากกาอีกแท่งให้หน่อยดิเดี๋ยวไปหยิบเองก็ได้ เขียนไม่ติด
บอกแล้วกัด
ไปกรีดเลือดก็อะไรอยู่
กัดนิ้ว
<laughs> กัดนิ้วมึงได้ไหมล่ะ <laughs> กูกัดไม่เต็มเต็มคำเลยหิวอยู่ด้วยโอเคสี่อย่างโอเค
<laughs> มาฉันไปให้เขา
อ่ะ ไปส่ง ไปอินเสิร์ตด้วยทำงานด้วย ไปถึงไปด่าเขาทำไม
ไม่กูสะดุดอันนี้
<laughs> ด่าเขาเชื่อเฉย
กูสะดุดอันนี้ ป้าเปิดทุกวันปะคะ
ป้าหยุดเฉพาะวันเสาร์
อยู่วันเสาร์อ๋อ
เปิดทุกวันจ้ะ
เปิดทุกวัน ขายมากี่ปีแล้วคะคุณป้า
เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปี
ค่ะ
เอาละหิวไม่ไหว
ไม่รอแล้วเหรอ
ไม่รอแล้ว
ไม่ไปยืนรอแล้วเลย
เกะกะเขา
เออ
คือพื้นที่ร้านเขาค่อนข้างที่จะเล็ก
อืมแล้วคนก็มากินเรื่อยๆเนี่ยนะเออ
เออ อ่าใช่ใช่ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่า ตัวเองเกะกะเขาอะ
เกะกะหรือว่าหิว
เกะกะจริงๆจ้า
เจีย
จ้าน่ารักมากเลยอะ
เออ
มุ้งมิ้ง
มีรูปกระต่ายน้อย มาเพื่อนๆตอนนี้เราสั่งทุกอย่างครบแล้วนะ
อืม
เออเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นก็อาหารที่นี่จะบอกเลยว่าทำเร็วมาก
ใช่
โคตรเร็ว เร็วชิบหายเลยเออแล้วก็ราคาอาหารก็จะเริ่มต้นสตาร์ทที่ สี่สิบห้า บาทนะครับพิเศษ ห้าสิบห้า บาทแต่ถ้าเป็นพวกเมนูพวกอะไรนะกุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยมันจะสตาร์ทที่
อืม
หกสิบ และพิเศษ เจ็ดสิบ นะ
อืม
เออส่วนกับข้าวก็จะเป็นราคาตั้งแต่ เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแต่
ใช่
อาหารที่เราสั่งมาเออเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเอาของ basic ก่อนเลยนี่และนี่ก็คือโฉมหน้าของ นี่
นี่
หมูกรอบผัดพริกแกงราดข้าวบวกไข่ดาวนะจ๊ะเออ
ไข่ดาวน่ากินมากแก
ใช่ทอดไข่ดาวมาสวยมากขอโชว์ตัวไข่ดาวน้องไข่ดาวไข่โชว์ตัวนะครับหมุนแล้วนะครับอะจื้อปิ๊บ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 ่
นี
วิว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 
ว้าวว้าว
ว้าวไข่สวยไข่สวยแต่กลิ่นพริกแกงหอมนะพริกแกงหอมนะอ่าโชว์โชว์หน้าพริกแกงให้ดูนะจ๊ะอ่าโชว์หมูกรอบสักชิ้นหนึ่งก่อนนี่หมูกรอบ
ไปหมูกรอบนะจ๊ะ
หมูกรอบอย่างนี้นะจ๊ะหมูกรอบเป็นแบบอย่างนี้นะจ๊ะนี่แล้วผัดมากับถั่วผักยาวกับใบมะกรูดอย่างนี้นะจ๊ะนี่นะจ๊ะอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ
นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
เอ อดูงามๆเลยนะ
โอ้ยหิวว่ะ
เออ ดูไข่ดูไข่ไข่งามแงะไข่เด้งไข่เด้งไข่เด้ง
ยั่วยวนฉันเหลือเกิน
ไข่เด้งอดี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 
น่าเจาะจริงๆ
ข้าวนี่ผมบอกเลยว่าข้าวอย่างดีนะเรียงเป็นเม็ดเลยนะถ้าเป็นข้าวหอมนะใช่ไหมเนี่ยข้าวเป็นเม็ดนะใช่ไหม
นี่เดี๋ยวแป๊บนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยน้ำลายไหลกูไม่ไหวแล้วหมูกรอบชิ้นหนึ่งก่อน
เอาไปเลย
นี่ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง อืมพริกแกงอร่อย แกงอร่อย อืม โอ้หวานเผ็ดเค็มกำลังดีกลางๆ
อืมรสชาติดี
อืมบางร้านอ่ะถ้าพริกแกงไม่เผ็ดไปก็หวานไป
อืมใช่
อันนี้กลางๆกำลังดีเลยไม่ไหวละแดกกับข้าวเลยกินกับข้าวเลย ทำนี้เลย หมูหมูกรอบ อันนี้นะครับ
ใช่
อืม อร่อยลองดูกินกับข้าวอร่อยว่ะ
หรือว่ามึงหิว
จริง อืม เด็ดเลยนะ
อร่อย
ดีนะลูกน้ำปลาใช่ไหมอยากได้เค็มเพิ่มอ่ะ
ใช่
อยากได้เผ็ดๆเพิ่มอ่ะ
อร่อยอร่อย
ราดตรงนี่ตรงข้าวด้วยอ่ะ
กล้องไม่ตามเดี๋ยวมันด่ากูแน่เลยนะ
อืมอ่าเจาะเจาะไข่ไหมเจาะไข่ไหมอ่า
อ่าที่
ทีทูวันโคเจาะไข่แดง อะจืดอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเอ้ย
อือ
อืมนี่ คำนี้บวกกับหมูกรอบ นี่นะครับคำนี้นะฮะ คำนี้นะ
ไปฮะ
อืม โคตรเข้ากัน เยิ้มๆกับพริกแกง เด็ดอ่ะ
ต้องมีใส่กิมพริกนิดนึ
อืม
ง
อ่าตำหมูกรอบให้ตำหมูกรอบให้ อืม
ไปฮะ
อืม
อือหือ
เด็ด แต่หมูกรอบเขาไม่ได้สไตล์แบบหนังฟูมากนะส่วนที่เป็นหนังฟูกรอบอ่ะมันจะไม่เยอะนิดเดียวแต่เคี้ยวไปรู้สึกได้ว่ามันกรอบนะ
หมูกรอบร้านตามสั่ง
ใช่มันมีความเป็นสามชั้นมากกว่าแต่มันมีความหนังกรอบหน่อยๆอร่อยจริงดูเด็ดหมูกรอบไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ อร่อย
อืมอืมเราสั่งตามสั่งอ่ะป้าให้น้ำซุปมาด้วยเห็นไหม น้ำซุป
ไอ้น้ำซุป
น้ำซุปร้อนร้อนจัดเลยร้อนเลย โอ้ยเจ๊
ระวังลวกมือ
เดี๋ยวนะร้อนเพื่อความสวยงามต้องมีมือถือแต่แม่งร้อนอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ นี่ดูมีกระดูกมีกระดูก
อ่า
มีกระดูกนี่ เออแล้วก็มีไอ้นี่ไม่น่าใช่ฟัก
ใช้เท้าใช้เท้า
น่าเป็นไชเท้าไชเท้านี่เห็นไหม เออมีไชเท้า
ควันร้อนๆเลย
โอ้ยควันร้อนร้อนร้อนจริงร้อนจริง โอ้ยร้อน ไม่ได้หวานแบบชื่นใจขนาดนั้นเลยแต่มันร้อนร้อนแบบเนี้ยสดแล้วมันแบบ
คล่องคอฮะ
สดชื่นสดชื่นเลย
อืม
ใช่ไหมร้อนร้อนจัดเลย
ร้อน ร้อน
มาร้อนๆเลย
อร่อย
เป่าก่อนแต่อร่อยนะ
อร่อย
มันสดแล้วมันสดชื่นเลยเว้ยเออนี่นะจ๊ะ
ข้าวผัดหมู
หมูพอง
<laughs> ข้าวผัดกุ้ง
นี่คือโฉมหน้าของข้าวผัดกุ้งพิเศษนะครับราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะ
เอ
เออ
๊
นี่นี่อ่าหมุนโชว์ตัวครับ three two one go นี่คือข้าวผัดกุ้งงามๆผัดเรีย่งเม็ดอย่างสวยงามหมุนไปเลยจืด
นี อุ้ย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 
แล้วดูเม็ดข้าวดิเอาผัดมาแบบ เม็ดสวยนะเห็นไหม
นี
เม็ดสวย่นะเม็ดสวยนะเห็นไหม
เออ
แล้วดูไหม้ทั่วถึงด้วยข้าวเขาดูจากสายตาข้าวไม่แฉะ
ใช่
ผัดแห้งๆมาเลยแบบว่านี่แหละคือข้าวผัดที่ถูกต้องเลยนะ
ถูก ใช่
เพราะตามสั่งบางร้านอ่ะกับข้าวอร่อยรสชาติอร่อยเสียตรงที่ว่าข้าวมันเป็นข้าวใหม่พอมันข้าวใหม่มันจะแฉะไงข้าวผัดต้องแห้งๆอ่ะแล้วดูกุ้งดูกุ้งกุ้งจะเป็นตัวแบบไซส์ธรรมดาในตามสั่งทั่วไปนะไม่ใช่เป็นกุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งแบบตัวประมาณนี้ตัวตัวน้อยประมาณนี้นะ
อ่า ตัวน้อยตัวน้อยอ่ะ
เออมีอยู่ประมาณกี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวอาจจะมา ห้าตัว มีประมาณห้าหกตัวได้เออห้าถึงหกตัวอ่ะขอกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
อ่าโอเค เอานะครับผม
นี่ ข้าวนะจ๊ะ ข้าวนะจ๊ะ
ไป
เออ นี่
ลุยฮะ
อืม หอมดีดี
ต้องตามหลักข้าวผัดไหม
อืม อืมดีนะดีนะ
อืม
เออ
อร่อย
แต่ข้าวผัดกุ้งเขาอ่ะเขาไม่ได้เป็นสไตล์แบบเหมือนข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูมันเป็นข้าวผัดแนวออกแบบข้าวผัดหมูเพราะว่าเขาจะผัดมาพร้อมกับผักคะน้ากับมะเขือเทศ
อืม
ซึ่งสไตล์เนี่ยส่วนใหญ่เราเจอในข้าวผัดหมูเป็นส่วนใหญ่นะแต่เขาเปลี่ยนจากวัตถุดิบจากไอเนี่ยหมูเป็นกุ้งแทน
อืมใช่ ใช่
เออถ้าใครไม่ชอบกินคะน้าก็บอกเขาไม่เอาแค่นั้นแหละเออ
ใช่
นี่ขนาดยังไม่บีบพริกมะนาว นะ
อร่อยอร่อย
น้ำปลาพริกน้ำมะนาวยังไม่บีบยังอร่อยเลย กินกุ้ง
เนี่ยไปเลย
อืม อืม กุ้งมันแบบธรรมดาร้านตามสั่งทั่วไปอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มความแซ่บมันหน่อยพริกน้ำปลาพริกน้ำปลา ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่นี่นี่
อ่ะ
นะอ่าลาดเลยอ่ะ แล้วก็ต่อด้วยมะนาว บีบมะนาว แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้ามา คลุกละ จากข้าวผัดสวยๆเมื่อกี้นี้ กลายเป็นข้าวหมา <laughs> คำนี้นะจ๊ะคำโตๆดี
กินเลย
แซ่บแซ่บ อืม แซ่บ
อร่อย
หน่อยนะ
ไม่แปลกใจเลย
อืม
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆตลอดเลย
เออจริง แต่แต่ส่วนตัวปริมาณข้าวผัดจะ ไม่ได้เยอะนะรู้สึกว่าข้าวผัดพริกแกงจะเยอะกว่า
ค่ะ
อืมอันนี้คือต้มยำรวมมิตรน้ำข้นนะครับผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ
อื
เราสั่งมาเป็นกับข้าวนะอ่ะดูน้ำซุปดูน้ำซุปคือน้ำอย่างนี้เลย
ม เขาจะถามเราว่าเอาน้ำข้นหรือน้ำใส
ใช่นี่เป็นน้ำข้นนะจ๊ะน้ำข้น
เราสั่งน้ำข้นมานะคะ
น้ำข้นอย่างนี้เลยว่าแล้วก็ซดกันเลยได้ไหม
มาเลย
ซดเลยนะ อ่า โอเคมันไม่ได้หนักไปทางเผ็ดมากแต่มันเป็นทางออกทางเปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวมากกว่าแต่ไม่ได้เปรี้ยวจนแบบ ปีอะไรอย่างเงี้ยนะเปรี้ยวกำลังดีแล้ว
กำลังดี
อืมจะโกยเครื่องนะโกยเครื่องเลยอ่ะ
อ่ะมา
เอาละโกยเครื่องเลยนี่เครื่องประมาณนี้เลยหนึ่งร้อยบาทได้เครื่องอย่างนี้นะจ๊ะ
อ่า
นี่มีปลาหมึกมีเห็ดมีหมูมีไก่ใช่ไหมเออประมาณนี้เลยนะนี่อ่ะโกยอีกโกยอีกอ่ะมีกุ้งมีกุ้งด้วยมีกุ้งด้วย
อืม โกยโกยเข้าไป
เออมีกุ้งด้วยนี่อย่างนี้อย่างนี้ โกยอีกโกยอีก
โกยเข้าไปโกยเข้าไป
โกยอีกโกยอีกนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ จะโกยอีกกูเจอกุ้งแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ อย่างนี้เลย
เอ้ย
เมื่อกี้ยังไม่ได้กินปลาหมึกลองปลาหมึกดิ ลองหมึกลองหมึก อืม อืม น้ำซุปดีปลาหมึกไม่ได้แบบวาวอะไรมากแต่มันดีตรงที่ว่ามันไม่คาว
อื
วัตถุดิบส่วนใหญ่อะที่เรากินอะเป็นวัตถุดิบเป็นแบบของตามสั่งธรรมดาทั่วไปแต่เขาปรุงมาได้แบบดีลงตัวโอเคเลยอะอืมนะ
อืม หาปลาหมึกมั่งดิ
อืม กินไหม จะหาหมึกให้ นี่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 
ไม่ไม่ปลาหมึกมั่งซิ
อ่ะ จัดไปจัดไป นะ ไม่คาวนะ ดีนะ
เออ
โอเคเลย อันนี้ก็เป็น
ผัดไทย
โฉมหน้าของผัดไทยนะฮะเป็นผัดไทยกุ้งนะครับผมพิเศษราคาเจ็ดสิบบาทนะมาเป็นจานโตๆอย่างนี้เลยนะฮะ
อื ม
เออดูคลาสสิกเลยนะเนี่ยดูสวยงามอ่ะมีถั่วโรยข้างๆด้วยเห็นไหมอ่ะโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวน้องหน่อยเอายังเอายัง
Three, two, one, let's go.
ก็โอ้ไปหมุนแล้วโอ้โหจานสวยจานเป็นรูปดอกไม้แล้วเนี่ยใช่ไหมเออมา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 เต็ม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 อ่ะ
อื ม โอ้ยหิวอ่ะ
เฮ้ยมามามาดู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 ที่เส้นเจาะไปตรงกลาง นี่ดูเลยนะจ๊ะ นี่โอ้โหเส้นเป็นแพอย่างนี้เลยโอ้โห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 ถั่วงอกมาก่อน อย่างนี้นะอย่างนี้นะเส้นประมาณนี้นะ
อ่า
เออ อย่างนี้นะฮะ
อ่า
อันนี้ก็ตักขึ้นมาแล้ว ตักมาเละเทะละแดกเส้นก่อนเลย อืมฉันชอบเส้นนะเส้นเหนียวหนึบเลย
เส้นหนึบอ่ะ
เส้นเหนียวหนึบเลย
ชิมดิ
เนี่ยมันหนึบหนึบ
แซ่บๆดีนะ
อืมออกไปทาง
หวานเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานนิดๆเออ
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว
นั่นแหละ อ่ะ กินพร้อมกับไข่ไปเออ นั่นแหละ นะอร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยนะ
อร่อย
เออแต่สำหรับคนสำหรับคนที่ชอบกินผัดไทยที่แบบว่าอยากให้เส้นมีความแบบไม่ไหม้ดิวดิวไม่ไหม้นิดๆอ่ะมันอาจจะไม่มีอย่างนั้นเว้ยเพราะเส้นมันจะเป็นแบบเนี่ยเส้นแบบ
อืม
สะอาดสะอาดโพลนๆไม่ได้ไหม้เลยนะใช่ไหม
อืมใช่
อาจจะไม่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 โดนแต่สำหรับเราถือว่าโอเคโอเคหนึบเลย หนึบเลยกินกินพร้อมกับไข่นี่คือแหลมเลยอะ เนี่ย อืมเฮ้ยในเส้นเขามีหอมมาด้วยใช่ไหม
มันต้องมีต้นหอมดิ
ใช่ไหม ไม่หอมหอมหั่นอะ
เออว่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ เออเราไม่เคยเจอนะอย่างนี้นะ
ไม่เคยเจอ
มีหอมหั่นมาด้วยเว้ย อืม อืม โอเค อร่อย โอเคไหม
เออโอเคเลย
ไม่เอานะ
ส่วนตัวฉันโอเคเลย
อืมเดี๋ยวขอปรุงเพิ่มด้วย
เออแต่ไม่เคยเจอที่ไหนเขามี
อืม
หรือว่ามันล่วงใส่มาวะ
มาเป็นแพรเลยเต็มไปหมดเลยเออมันสูตรของเขาแหละ
อ๋อเหรอ ใส่พริกป่นอ่ะ
ใส่พริกป่นเนี่ยโรยแค่พริกป่นก็พอ น้ำปลาอะไรไม่ต้องเลยนะแค่นี้ก็พอเลยนะ
อืมใช่ เผ็ดอย่างเดียวพอ
แค่เพิ่มเผ็ดเพิ่มเผ็ดอย่างเดียวพอเลย เพิ่มเผ็ดอย่างเดียวอยู่เลย มา อืม อืม
เออเออไม่เป็นไรอู้อยู่บ้านเดี๋ยวให้อู้เปิดประตูให้
คำนี้คำนี้เลย อืม มากับไข่มากับไข่
อ๋ออ๋องั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายๆไปเปิดไฟกับป้านิดก็ได้
อืม โรน อร่อยอืมไม่ต้องบีบมะนาวเพิ่ม
เปิดว่าเปิดว่ายัง
ได้เลย
นี่แหละผัดไทยที่ฉันใช่ที่ฉันชอบ
ไงเอาที่เบิกสบายใจ
อืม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 
ตังไม่พอเดี๋ยวตังตังไม่พอเดี๋ยว
แล้วตัวเส้นมันอ่ะ มัน
หนึบหนึบแบบเนี้ย
หนึบหนึบแล้วมันรู้สึกว่ามันจะหนาหนากว่าเส้นทั่วไปด้วยนะใช่ไหมหนาเลยนะ
ใช่
จ้า
รู้สึกว่า ถ้ากินทั้งจานเนี่ยน่าจะอยู่ท้องเลยเพราะเส้นมันหนามากเลย
เพราะว่าฉันพูดเรื่องมากผัดไทยอ่ะโอเคฉันมากเลย
อืม ต้องหวานหวานเปรี้ยวๆอย่างงี้ใช่ไหมเออ
อร่อย อืมฉันชอบแบบเนี้ยเส้นแบบเนี้ย
เออ
เส้นแบบว่าหนึบหนึบหน่อยอ่ะ
ใช่ไหม
อืมใช่เคี้ยวสนุก
อืม มามามาเข้าโหมดตั้งใจแดกกันดีกว่ามามาอร่อยว่ะ
อร่อยว่ะเออผิดคาดเลยจริงๆนะเนี่ย
เออ ก็ที่เราขับรถผ่านกันวันนั้นนะฉันเล็งเลยว่าทรงแบบเนี้ยใช่แน่ๆใช่แน่ๆ
อืมอร่อยจริง
เออแล้วคนสั่งรัวๆนะ
อืม
สั่งรัวๆนะแล้วจากคนที่มากินที่ร้านแล้วอ่ะ
มีฮัลโหลมาสั่งคุณป้าด้วยนะ
คนที่บ้านสั่งมาด้วยเออ
อืม
คือวัตถุดิบ ธรรมดาทั่วไปแต่ปรุงมาดีและตัวที่เป็นข้าวอ่ะ
ใช่ อืม
ข้าวดีเส้นเส้นดีที่ยังไม่ได้สั่งพวกผัดซีอิ๊วมาลองนะผมว่าผัดซีอิ๊วไม่น่าจะแหลกด้วยอืม
ใช่ มีร้านฝากท้องอยู่ร้านนี้นะ
อืมไม่ไกลบ้านเราด้วย
อืม
ไม่ไกลบ้านด้วยแค่ไปกลับก็กินข้าวก็ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> น้าเปิดทุกวันป่ะ
อยู่วันเสาร์
ทุกวันเสาร์อ่ะเปิดกี่โมงวะสี่ทุ่มนี่ใช่ไหมนี่ไงเขาปิดป้ายไว้แปดโมงถึงสี่ทุ่ม
อืม ใช่ อืม
อืม เปิดเช้าถึงดึกเลย
อร่อย
ราตรีสวัสดิ์แล้วก็อรุณสวัสดิ์
<laughs> ครับผม
<laughs>
อร่อยอร่อยตอนตื่นแล้วอร่อยตอนนอน
อร่อยมากคุณป้า อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ ข้าวป้าอร่อย ข้าวอร่อยป้า
อืม
ใช่ใช่
ขายตั้งแต่กระสอบละพันสามตอนนี้พันเก้าแต่ก็ราคาเดิมไม่ได้ขึ้นราคา
อืม
อืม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 
อืมวันนี้ต้นทุนก็สูงขึ้น
สูงขึ้นใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่ข้าวอร่อยจริงข้าวดี
ต้นทุนสูง
ข้าวอร่อยจริง
ข้าวอร่อยค่ะ
อืม
ลูกค้าจะติดข้าวข้าวอร่อย
อืม
อืม
ถ้ากินข้าวผัดเนี่ยถ้าเอาไว้เย็นแล้วจะอร่อย
ใช่ค่ะ
รุ่งขึ้นอีกวันยังไม่เสียเลย
อืม
อืม
ข้าวป้าล่ะรับประกันเลย
ครับผม
<laughs>
แหลมเลยแต่ข้าวดีจริง
อืม
ยอมต้นทุนสูงนะแต่ว่าคนลูกค้าติดใจที่ข้าวเราต้องคงหลักไว้ก่อน
อืม ใช่ หายากนะร้านแบบเนี้ย
อืมอืม
กำไรน้อยลง ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้น
ก็บางร้านที่ตามสั่งที่แบบให้เยอะๆอะบางทีข้าวที่เขาให้มันเป็นข้าวแบบธรรมดาข้าวเสาให้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่
มันเป็นข้าวที่แบบ เยอะแต่กินแล้วมันจะเป็นแบบ
ปรุงพลวง
พองพวงพองพองลมลมๆอ่ะเออมันต้องกินเยอะมากมันถึงจะอยู่ท้องนะแต่ข้าวข้าวอย่างเงี้ยกินนิดเดียวอยู่ท้องเลย
อืม ใช่
อืมแต่จริงคนมาปุ๊บได้ยินแต่คนสั่งข้าวผัด
ใช่
ข้าวผัดปลาทูข้าวผัดปลาอินทรีอย่างเงี้ยเออ
ข้าวผัดปลาสลิดอืม วันนี้เป็นวันที่งดงาม
ก็กินของเราแต่เช้าอ่ะ
ได้กินของอร่อยตอนเช้า
อืม คือเรามาผ่านแถวเนี้ย เราเห็นตั้งแต่กลางคืนแล้วว่าคนกินเยอะมากเราก็เลยลองหาข้อมูลดูใน
ใช่
Google เนี่ยเขาบอกร้านร้านก็เปิดตอนเช้าก็เลยเก็บเก็บมากินเช้าดีกว่า นะ
ใช่
ได้ฟินฟิน
ไม่ผิดหวังเลยจริง
ผัดไทยที่คนเรื่องมากอย่างเธอตามหา
ๆใช่เพราะกูเป็นคนที่เรื่องมากมากๆคือผัดไทยเหมือนต้มตำเว้ยส่วนตัวฉันนะฉันมองเหมือนต้มตำเว้ย
ใช่ อืม
แล้วแต่รสใครรสมันเว้ย
มันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยเว้ยรสที่ชอบรสที่ชอบ
อืมรสที่ชอบเว้ย
เพราะฉันก็เชื่อว่าเราบอกว่าอันนี้อร่อยก็จริงแต่เชื่อว่าจะมีคนที่แบบไม่ชอบสไตล์นี้
อ่ะใช่
อืม
ร้อยคนก็ร้อยปากร้อยคนก็ร้อยรส
อืม อืม อืม
มันก็เป็นธรรมดา
ใช่
เฮ้ย แน่น
เครื่องยังไม่หมดเลย
ก็ใช่ไงฉันอิ่มแล้วไม่ไหวแล้วอิ่ม
เออ
หดให้หน่อย แค่เนี้ย
ไม่ยอมลองเล่นนะอยู่บ้านก็ไม่ยอมลองเล่น
อยู่บ้านนั่งเล่นเกมเว้ย
อืมกดแต่เกมใช้แต่หัวเลย
เออ เวลาอยู่บ้านเราต้องนั่งเล่นเกม น้องๆหนูๆรออยู่
แก่ป่านนี้นะเล่น Roblox
เอ้าเขาไม่รู้หรอกว่ากูแก่ไม่แก่
นะ ไม่เคยได้ยินเขาบอกเลยเสียเหงื่อให้กับกีฬาดีกว่าเสียเวลาให้กับ Roblox
อือหือคิดนานไหมเนี่ยนี่มึงนอนคิดทั้งคืนเลยวะเนี่ย
คิดหลายรอบแล้วเล่นหลายรอบไปด้วยแต่ไม่ได้ถ่าย
<laughs>
หาจังหวะอยู่เนี่ย เก็บตังค์ได้ครับ ครับผม
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์โอเคครับ
ค่ะ
อร่อยมากป้า เนี่ยหนูมาแถวเส้นเนี้ยเห็นคนเยอะตลอดเวลาเลยอ่ะ
ป้าร้านป้านิดขายถูกด้วยแล้วก็
อืม
อืม
เน้นคุณภาพ
ใช่
ของป้านิดจะไม่มีเหลือค้างสต็อก
อืม
อร่อยมากอ่ะ
นี่ครับสามสี่ศูนย์พอดีเป๊ะครับ
จ้าขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ กี้บอกราคาพริกแกงหมูกรอบผิดไปไง
อ๋อ
มันมีไข่ดาวด้วยลืมบอกไปแต่หมูกรอบก็ราคาแพงกว่าไอ้พวกหมูไก่ด้วยไงเออบอกผิดไปเดี๋ยวไปแก้ราคาซุปเปอร์เอา
เออใช่ อืม
ก็ แนะนำมันเลยนะครับว่ากับร้านนี้นะครับกับร้านนี่เลยเจ๊นิตจานด่วนนะครับตรงประชานิเวศสามซอยที่เท่าไหร่ไม่รู้เราไม่ได้ไปดูเดี๋ยวเราปักหมุดไปให้ตรง description นะ
อืม
เออเพื่อนๆทุกคนก็ตามมากันได้ร้านนี้แนะนำเลยเปิดเช้าปิดดึกเปิดแปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มตามมากันได้นะทุกคนไปฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามพวกเราด้วยแล้วก็ Super Thanks มากันด้วยนะจ๊ะไปแล้ว
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะบ๊ายบาย
อุ้ยสะดุดไปไป